เออลงมาแล้วพี่ดาว เมื่อเราไปได้เราขึ้นมาพอลงไปถึงเดี๋ยวควาย
อร่อยไหม
เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่น
อร่อยไหม
อันก๋วยเตี๋ยวเลย เรียก
เจ๊ซื้ออะไรซื้ออะไร
อ๋อเดี๋ยว
ไอ้เจ๊ซื้ออะไร
ชาค่ะ
ชาอะไร
ชาออร์แกนิก
อ๋อมันเป็นยังไงเหรอ
ชานี้ชาอินทรีย์ก็คือเขาปลูกสารพิษปลูกเองปลอดสารพิษคือไม่มีสารสารฆ่าแมลงนะ
อ๋อ
แล้วก็พอเอามาทำผ่านกรรมวิธีแบบชาวสวน แบบแบบธรรมชาติอะค่ะ
เอามึง
แพ็คขาย
มึงโฆษณามั่งเอา
ชาอูหลง ไร่ชาแปลงสองพันขึ้นชื่อเลยนะคะสำหรับที่นี่น่ะชานี้ของเขา
ใครบอกมึง
original คนนี้บอก
นี่คือไร่ชาสองพัน มีชา มีโรงงานชาเขาผลิตชาเอง หอมมากแต่ว่าชาเดินผ่านหอมมากเลย อันนี้เป็นบริเวณของไร่ นี่ ตอนนี้ก็เก็บยอดหมดแล้ว ยอดมันจะขาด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  ตรงข้างล่างของไร่ มันมีพญาเสือโคร่งสีขาว เดี๋ยวเราก็พาเข้าไปดูใกล้ๆ
ฮัลโหล
ดูอะไรอยู่
ดูไร่ชาค่ะ ตอนนี้จะมาชมโรงคั่วชา ก็คือเขาจะมีกรรมกรรมวิธีในการ
ไร่ชานี่เขาต้องคั่วเหรอ
คั่วค่ะต้องเอามาเก็บมาแล้วก็มาผึ่ง แล้วก็เอามาคั่วแล้วก็มา มาอบ
อืม
แล้วก็ผ่านกรรมวิธีตามชนิดของชาแต่ละประเภท ชาเขียวชาแดง
พาดูชาหน่อย
ชาอูหลง
มันดูชากับซากุระ ซากุระเอาไม่ใช่อันนี้พญาเสือโคร่ง ดูมาดูถึงดอกใกล้ๆกันเลยว่ามันเป็นยังไง นี่พญาเสือโคร่งดอกมันจะเล็ก มันไม่เหมือนซากุระซากุระดอกใหญ่ นี่สีขาวไม่ค่อยได้เจอ หายาก สวยมาก นี่ดูไร่ชา มันเป็นชั้นๆแบบนี้
มามามาคู่กันจ้า มาจ้ามาถ่ายคู่กัน อย่าไปถึงกล้องเรา
ไม่ติด
มันฟินจริงๆ ดูสีขาวแล้วมันฟินจริงๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี
เมื่อวานผิดหวังวันนี้ไม่ผิดหวัง
เมื่อวานไปดูดอกบ๊วยสีขาว มันหล่นหมดแล้ว นี่เรามาดูพญาเสือโคร่งสีขาวกันมาก สวยดี ที่สถานีเกษตรไม่มี อันนี้สวยมาก ดูดูข้างบนนะ ให้ดูข้างบน โอ้นี่สีชมพูอ่ะ
สีแดงก็มี
นี่ด้านนี้สีชมพูอ่อนน่ะ นี่
อ๋อไม่ใช่ มันเป็นผสม
เออ
ขาวอมชมพู
ถ่ายรูปหน่อย
นี่เลย ให้ดูรอบเลย นี่ดูต้นข้างบนเนี่ย สวยมาก
แต่ต้นสมบูรณ์ดีนะ
โอ้สวยมากเลย ว้าว ปลูกกันสวยมาก สวยสวย แปลงมันทำสวยมากเลย
นี่มาแล้วลูก เปรี้ยวๆมีชมมีชิมไหม
นู้น
ไหนที่ชิมมัน
ของใหม่ไหมคะนี่
ของใหม่ค่ะ
ลดได้
เบิกมาวันต่อวัน